ตอนนี้มีพม่านะทำคลิปออกมาขอความเห็นใจคนไทย บอกว่าอย่าไล่คนพม่ากลับเลย ขอให้มีโอกาสทำงานในเมืองไทย แต่ว่าหารู้ไหมนะคนที่กำลังออกมาพูดขอโอกาสคนไทยอยู่เนี่ยกลับมาทำอาชีพสงวนในเมืองไทยซะอย่างนั้นค่ะ โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหเข้าไปดูแล้วทำเป็นแบบว่าร้องไห้ร้องห่ม แต่ว่าตัวเองก็มาแย่งอาชีพคนไทยอยู่เนาะดูแล้วแบบน่าจะส่งกลับไปพัฒนาบ้านเกิดจริงๆบางคนก็บอกหลังๆเนี่ยเหมือนกับว่าพม่าออกมาแสดงตัวว่าอยู่ในเมืองไทยเยอะขึ้นนะ แต่ว่าไม่ต้องมาขอความเห็นใจหรอก ถ้าเกิดไม่ให้กลับวันนี้ วันหน้าก็จะยิ่งยากมากขึ้น ควรจะต้องไล่ออกอย่างเดียว เรียกปรับเงินย้อนหลังด้วย บางคนบอกว่าที่สมุทรปราการเนี่ยมีแต่จราจรค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่อย่างอื่นเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกันหมดบางคนบอกว่าเห็นเห็นเลย อยู่หน้าปากซอยเนี่ยเยอะมากๆ ปั่นจักรยานรวมตัวกันอยู่ทุกวันเนี้ย แต่ว่าเท่าที่รู้ตม.เอากลับไปหมดแล้วนะ บางคนก็บอกว่าจะต้องดูให้อยู่เฉพาะคนที่ทำงาน แล้วก็พอหมดสัญญาจ้างตาม เอ็ม โอ ยู ถ้าจะทำงานใหม่ก็ต้องกลับไปประเทศต้นทางไปต่อก่อนแล้วค่อยกลับมาให้รีเซ็ตระบบกันใหม่แบบนี้แหละ บางคนค่ะก็บอกว่าเห็นแบบนี้ฉันไม่สงสารหรอกนะพวกพม่า สงสารคนไทยมากกว่า อาชีพสงวนคนไทยแท้ๆ ทำไมถึงเวลาก็ไม่มีใครมาจัดการอะไรเลย บางคนค่ะก็บอกว่าสมุทรปราการเนี่ยเยอะมากๆ ควรจะต้องมีการดำเนินกฎหมาย แต่ว่าคนที่เข้ามาโดยถูกต้อง แล้วก็ทำงานตามกฎหมายกำหนด อันนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าจะต้องทำตามกฎหมายไทยด้วย บางคนบอกว่าเข้ามาถูกต้อง ห้ามแย่งอาชีพไทย ห้ามละเมิดกฎหมายไทย ห้ามทำตัวเหนือเจ้าของบ้าน ถ้าเกิดทำได้ก็อยู่ได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เชิญกลับไปเลยบางคนค่ะก็บอกว่าประเทศจะเจริญได้ต้องไม่ให้เงินออกนอกประเทศมากเกินไป แล้วก็มีการเสียภาษีให้ถูกต้องด้วย ขึ้นอยู่กับอาชีพ ทำให้เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นนี่แหละ บางคนบอกว่าช่างตัดผมเนี่ยเป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะ โดยวันนี้นะคะจะมาเปิดเผยบทความหนึ่งของคุณสนธิค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะโดยมีการแถลงนโยบายที่มีการประชุมในช่วงกลางเดือนกันยายนค่ะ บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อย เรียกว่าตาสว่างได้เลย เพราะว่ามีพฤติกรรมของบางกลุ่มที่ชื่อว่าพรรคประชาชนเข้ามาสู่สารบบการเมืองที่ต้องการจะทำลายสถาบันที่เป็นเสาหลักของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยมีการเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคนทั่วๆไปเขารู้สึกว่าเจ็บลึกๆในใจนะ ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องมีสสบางคนที่พยายามทำตัวเป็นสสที่อยู่ในเมืองไทย แต่จิตใจเนี่ยไปฝักใฝ่พม่า ซึ่งได้มีการพูดถึงเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายณขณะนั้นนะคะ บอกว่าคนที่มีจิตอาสาที่ได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังได้รับความเดือดร้อน คนส่วนใหญ่ก็พูดแล้วก็เข้าใจตรงกัน ว่ามีแรงงานเมียนมาจำนวนหนึ่ง เหมือนกับว่าพยายามจะมาฉวยโอกาสเนี้ยตอนที่คนไทยเดือดร้อนกำลังหนีน้ำท่วม แต่พวกเขากลับเข้าไปเอาสิ่งของของคนไทยนี่แหละ จากบ้านของคนที่กำลังได้รับความเดือดร้อน แล้วก็หนีภัยพิบัติธรรมชาติ ทำให้คนไทยบางคนเนี่ยเรียกว่าไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะเฝ้าบ้านตัวเอง เพราะว่ากลัวของหายนี่แหละ จะหนีน้ำไปอยู่ที่อื่น ก็เป็นกังวลว่ากลับมาแล้วของเนี่ยจะต้องไม่อยู่แน่ๆเลย โดยเฉพาะของที่สำคัญสำคัญ และยิ่งเฉพาะโดยช่วงเวลาที่น้ำท่วมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ฉุกเฉิน ก็เลยไม่มีใครสามารถจะเตรียมตัวอะไรได้ทัน เขาบอกว่าพอคิดถึงเรื่องนี้ก็ได้มีพฤติกรรมของพรรคการเมืองบางพรรคที่เหมือนกับว่าจริงๆเนี่ยก็แสดงชัดเจนมาตั้งนานละว่าเข้ามาสู่การเมือง แต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องการจะมาเปลี่ยนแปลงค่ะ คืออันแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าพยายามจะยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาบอกว่าอันเนี้ยย้ำเลยนะว่ายกเลิกไม่ใช่แก้ไขนะ โดยเป้าหมายของตัวกฎหมายนี้เป็นความประสงค์ในการบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์และตัวบุคคลในสถาบันอย่างชัดเจน ส่วนอันที่สองก็คือพวกวัฒนธรรมประเพณี ยกตัวอย่างค่ะ มีพรรคหนึ่งมีนโยบายให้พระเนี่ยสามารถเลือกตั้งได้ โดยมีการเขียนออกมาเป็นนโยบายเลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว รวมถึงเขาบอกว่าแกนนำพรรคก็เคยพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้ง บอกว่าพระก็เป็นคนเหมือนกัน ก็เลยพยายามผลักดันให้พระเนี่ยสามารถออกมาเลือกตั้งได้ นอกจากนี้ค่ะ ยังบอกว่าจะมีการคืนสิทธิ์ให้กับพระสงฆ์แล้วก็นักบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อยืนยันสิทธิ์ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง รวมถึงเป็นการบ่งบอกว่าเป็นการสร้างความเสมอภาคของทุกศาสนานั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ยังกำหนดด้วยว่าการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิทธิ์ไม่ใช่หน้าที่ เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นพระหรือว่านักบวชที่ไม่อยากจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึงแม้จะมีสิทธิ์ก็ตาม ก็เลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ได้ ซึ่งจะไม่มีผลกระทบใดๆอีกด้วย โดยหลายๆคนนะก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดพระนี่มาเลือกตั้งได้ ก็ต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกับทุกคน แต่ว่านั่นแหละจะกลายเป็นด้านลบของพระพุทธศาสนา เพราะว่ามีบางคนค่ะ ตั้งข้อสังเกต บอกว่าพระก็ต้องตั้งพรรคการเมืองได้หรือเปล่า และหลังจากนั้นก็จะต้องมีพวกพ้องกันเองนี่แหละ เป็นกรรมการแล้วก็ถ้าเกิดมีหลายพรรคลงได้ โอ้โห ตอนนั้นน่ะ เป็นเรื่องแน่ๆเลย ขนาดเลือกตั้งสภาผู้แทนไม่ได้ การให้เลื่อนชั้นสมณศักดิ์ แค่นี้การเมืองในมหาเถรสมาคม ก็เรียกว่ามีปัญหามากมายแล้ว และบางคนค่ะก็มองว่าต่อไปเนี่ย พระจะต้องไปเดินหาเสียงได้หรือเปล่า แบบนี้ไม่อาบัติทั้งพรรคกันหรอ เพราะฉะนั้นการที่จะให้พระมาเลือกตั้งเนี่ย คิดว่าไม่ควรจะทำ เพราะว่าเป็นการผิดธรรมวินัยอย่างชัดเจนหลายส่วนหลายข้อ แล้วก็ถ้าเกิดรู้ทั้งรู้ว่าพระสงฆ์เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วจะให้สิทธิพระสงฆ์มาเลือกตั้งทำไม หรือว่าอันจริงๆแล้วอยากจะมาหลอกเอาคะแนนให้กับตัวเองก็เพียงเท่านั้นเอง นอกจากนี้ค่ะเขาบอกยังมีความพยายามที่จะแบบลดทอนคุณค่าของวัฒนธรรมและประเพณีไทย เพราะว่าอยากที่จะเชิดชูคุณค่าของสังคมตะวันออก บอกว่าการนับถือผู้อาวุโส ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ เพราะทุกๆคนเนี่ยเกิดมาเท่ากัน จะแก้ปัญหาระบบอาวุโส รวมถึงวัฒนธรรมอำนาจนิยมด้วย ซึ่งก็มีคนย้อนถึงก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีบางคนนะคะบอกว่าการที่จะเรียกคนอื่นเป็นพี่ป้านาอาเนี่ยเป็นการเข้าไปอยู่ในโครงสร้างอำนาจนั้น คิดว่าการพูดคุยกันเนี่ยสำหรับสังคมไทย ใช้คำว่าคุณ ผมหรือว่าดิฉัน สามคำนี้ก็เพียงพอแล้ว แค่นั้นก็ถือว่าให้เกียรติ ไม่ต้องมาพูดพี่ไม่ต้องมาพูดท่าน ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าเป็นตัวของตัวเอง ความคิดต่างๆ ก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้น ไม่ต้องมาถูกกีดกันเพราะอายุหรือว่าเพศ หรือว่าการศึกษา พวกเนี้ยจะไม่มีส่วนเลย นอกจากนี้ค่ะ ยังบอกว่ามีการพูดถึงอ้างถึงความเท่าเทียมของคนในสังคม บอกว่าโลกเนี้ยไม่มีจริงหรอก ในอดีตเคยมีคนพยายามจะทำ แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จ แล้วก็ไปยกถึงจีนในยุคปฏิวัติ ที่บอกว่าไม่มีใครเรียกลุงป้านาอาพี่น้อง พี่แต่เรียกทุกคนว่าสหายทั้งนั้น และนอกจากนี้นะคะยังมีความพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลไทย แล้วก็ประชาคมระหว่างประเทศ ช่วยเหลือชาวพม่าที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ บอกว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามนโยบายต่างประเทศใหม่ แล้วก็มีบางพรรคค่ะ ออกมาพูดถึงว่าจะมีการตั้งนโยบายเกี่ยวกับประเทศพม่าโดยเฉพาะ แล้วก็ให้ความสำคัญไปกับความปลอดภัยของประชาชนชาวพม่าค่ะ โดยไปเกี่ยวโยงกับด้านมนุษยธรรมและเศรษฐกิจ บอกว่าทำไปเพื่อสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองของทุกคน เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสรุปแล้วส่วนใหญ่คนไทยหลายๆคนก็เริ่มจะรู้แล้วว่าพวกพม่าที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยได้รับการหนุนหลังจากบางคนอย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ